สวัสดีค่ะเชฟ เที่ยงนี้มีอะไรกินคะ
น้ำยาปลากระป๋อง
หวี อร่อยไหมน่ะ
แซ่บ
ไหนดูหน้าตาสิ
นี่เนื้อข้นๆครับ
นี่น่ากินมากกินกับอะไรคะ
กินกับ ส้มตำ
บุย
แล้วก็นี่ไงขนมจีน
นี่มีผักด้วยขนมจีน เลิศแท้ อุ้ยแขนไปโดนอะไรมาคะเนี่ย
อ๋อเป็นโดนดูดเลือดมาครับ
<laughs> นี่ดูน้ำยาดูน้ำยา น่ากินมากทุกคน
ระวังกลิ่นเข้ากล้องนะ
น้องกินข้าวกล้องเดี๋ยวตำส้มตำ จัดไปค่ะ เอา16 เม็ดเชฟ ต่อไปจะเชฟจะตำส้มตำแล้วนะครับตอนนี้ ส้มตำเรามีมะกอกด้วยเด้อ มะกอกแช่แข็งไว้ปันอยู่เมืองนอกค่ะเพราะว่ามันมีหนาเดียวแช่ไว้กินนานๆนี่
นั่น ลืมเลยจักเม็ด
ลืมใจ16 เม็ดแถมพริกแห้งไปสัก5 เม็ด
2 4 6 8 9 10
เอามาแถมพริกแห้งไปได้ไหมหน่อยนึง แถม ไอ้ที่ต้มต้มนั่นอยู่นั่นทุกคน
เขาไปหาหมอมา
สมุนไพร สมุนไพรฉันดีกินคุ้งเลยอยากให้ทุกคนได้กิน ครับคุณจะรับดีแต่นะวันนี้ เดี๋ยวให้เชฟตำพริกก่อนนะครับ
เขาอูดยุง
อุดยุ่งบอก รู้แต่ว่า มันไอ้นี่ครบเลยเดี๋ยวให้ FC ดูสักหน่อย อันนี้ต้มเป็นยานะจ๊ะทุกคน
กิ่งก้านใบ
มารีฮอนนี้ มารีฮอนน่าจ้ะ หรือว่ากันซานั่นเอง เอาไป
กระเทียม
กระเทียมบอก หนึ่งกีบ โหกลิ่นแรงมาก
มันไม่ใช่ใช่ไหม
พอดียังคะเชฟ
ขาดน้ำตาลอีก5 เม็ดค่ะ
ดู นี่พอดีหน้าก่อน ปลามีปลาร้าตัวด้วยแต่ว่าปลาร้าตัวนี้มันสุกแล้วนะทุกคน
ต้มกินได้
เขานึ่งมาแล้ว ผลิตภัณฑ์จากที่ไหนนะเมืองเลยเหรอ
เหรอ
ที่พี่เขาซื้อมาฝาก ใส่เลยใส่เลยอยู่แล้ว
มะนาว
พอแล้ว มันนะ มือใหญ่ๆเนาะโอ้ เราใช้มะละกอเส้นขูดนะคะดู
เส้นซับ
ทำ เส้นสับ ทำไปอีกก่อนให้เส้นมันเข้าเนื้อเข้าน้ำกัน ว้าย ดูหน้าตาเชฟตั้งใจมากเลยนะคะตอนนี้
ร้อน
ตากล้องหิวแล้วค่ะ ไอ้ยิ้มไอ้ยิ้ม
คนดูหิว
นัวนัว น้ำมะละกอมันออกหน่อย กินอะไรไม่ได้มาหลายวันแต่วันนี้อยากส้มตำแซ่บๆจ้ะทุกคนอู้นอะไรร่วง
ดีบัว ช่วงวันนี้จะงานเยอะหน่อยนะครับ
เดี๋ยวไปเอาจานมาให้เท อ่ะเท โอ้มันก็บอกเห็นนั่น
โอ้ sorry ครับ
เห็นแต่ดากคุกค่ะลูกพี่
เห็นตอนลงเลยได้
โอ้ย น้ำลายแตก มันน่ากินมากเวอร์ทุกคน
โอเค
นี่
กินได้คนเนี่ย
ขอบคุณ น่ากินมากขอบคุณเชฟครับ
อันนี้ก็จะทำน้อย
<laughs> แล้วก็มีอันนี้นะจ๊ะขนมจีนน้ำยาปลากระป๋อง ใส่เลือดอย่างเดียวจ้ะเพราะว่าไม่อยากกินอย่างอื่นจ้ะ แล้วก็จะมีอันนี้หรือผัก แกม
ๆ ผัดกับหมูเลย
ไข่แคบหมูเนาะ กรอบๆเนาะ
เอาละ
เอา ไปเร็วๆ ไปจ้ะ ไปเดี๋ยวไปจัดจานกินข้าวกันจ้านี่จ้ามาดูนี่ อาหารเที่ยงของเราวันนี้ ขนมจีน ส้มตำแหนมด้วยแคบหมูหมึกกรุบกุ้งกรุบจ้ะ ส้มตำมีตัวปลาร้าด้วยนะ นี่จ้ะแต่ไม่ต้องกังวลนะจ๊ะปลาร้าสุกแล้วจ้ะ ปลาร้าสุกแล้วแต่มันยังเป็นตัวอยู่เนาะพี่ คุณนายก้อยพี่ก้อยซื้อมาฝาก เดี๋ยวว่าซื้อมาฝากเลยไปบีบคอเอาของเขามา
ราคาร้านอร่อย
<laughs> ไปบีบคอปลาร้าจากเมืองเลยจ้ะอันนี้นี่อันนี้น้ำยาขนมจีนน้ำยา ปลากระป๋องจ้ะกับผักแหนมเยอะๆดูยั่วๆจ้ามาเด้อข้าวเที่ยง โอ้ยน้ำลายไหลอ่ะมาจ้ะ